พาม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 
โอ้สวัสดีชาวโซนสี่ทุกท่านทุกคนครับวันนี้ก็มี mission นะผมเป็น patch update นะผมประจำวันที่ สิบห้า มกราคมนะผมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะผม patch ใหม่ปีใหม่นะผมก็มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะผมก็สถานการณ์เป็นยังไงนะผมเดี๋ยวท้ายคลิปมาสรุปให้ดูนะผมก็เดี๋ยวไปดู patch update กันก่อนเลยว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะผมไปกันนะครับ ปึ๊บอ่าโอเคสำหรับ patch update ประจำวันที่ สิบห้า มกรานะผมก็ อย่างแรกที่เข้ามาก็เป็นอัปเดตกิจกรรมวันครูนะผมมีชอล์กนะผมมีชอล์กกระดานนะครับชอล์กเขียนกระดานกับแปรงลบกระดานนะครับก็ <coughs> ไอชอล์กนี้ได้จากการ login นะนะผม login นะครับผม หนึ่งถึงห้า ชั่วโมงนะผมถึงจะได้นะผมก็แปรงลบกระดานนี้ได้จาก matchmaking นะผมได้รับโอกาส ได้โอกาสสูงสุด ชิ้นละสามชิ้นนะครับผมก็เอาไปแลกของนะครับผมเป็นชุด แล้วก็เป็นชุดนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะผมก็ เป็น ของสายถึกแล้วกันนะผมบวกของบวกของ def นะผมออ def ร้อยห้าสิบนะใส่ครบสองส่วนก็ ใครอยากได้ก็ไปหาตามกันดูครับสำหรับของสายถึกนะครับผมสองชิ้นนี้ครับผมแล้วก็เป็นการ ปรับจำนวนนะผมการแลกใบบวกนะครับจากการใช้ เอาง่ายๆผมเปลี่ยนจากการแต่ก่อนใช้เงิน M เยอะๆเป็นการใช้หนังเยอะๆนะครับก็ ทำให้ตอนนี้ก็หนังก็แพงวิญญาณก็ถูกลงนะครับก็ เป็นการปรับไม่รู้ว่าเป็นการปรับเขาเรียกว่าสมดุลหรือว่าอะไรก็เป็นการปรับแบบไม่ได้หมดทั้งหมดนะปรับแค่แบบใบที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับผมใบอันทัชใบ legend ใบ rare ใบ unique ใบ danger ผมใบ high นะ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนจะเหมือนเดิมนะผมของแรกนะผมก็ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะผมก็เงินเงินแลกน้อยลงหนังหนังแลกเยอะขึ้นนะผมเยอะขึ้นมากเลยนะผม โอเคและต่อไปของที่เข้ามาใหม่นะผมเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เงิน M ขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ M ขึ้นมาตอนนี้จาก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตอนนี้ เซต M ขาย ยี่สิบเจ็ด รับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับก็ โลไทยนะครับโลไทยก็เผา M กันบ้ากันอยู่ครับโลไทยไตลงนะผมก็ได้ฮิตร้อย สองร้อยสิบนะผมสเปรย์สองร้อยสิบสเปรย์ def สองร้อยสิบเลือด สองพัน เอช พี หนึ่งพันห้าร้อย cri damage สิบห้า cri สิบ ใส่แล้วสามารถได้ท่า E นะผมก็ถือว่า สำคัญที่ท่า E เนี่ยนะครับผมก็โอ้โหมีเฮียเปิดกันบ้าระห่ำ summer sale วันนี้วันที่สิบแปดนะผมวันที่สิบแปดนะตอนนี้ M ราคาดีมากนะผมเพราะว่าไข่เซนก็ถือว่าเป็นเพราะโลไทยเลยนะครับผมอืมนะครับก็คนกลับมาเล่นเยอะเพราะว่าโลไทยนี่แหละนะครับเพราะว่า M มันขึ้นเนาะ คนมาฟาร์มอะไรกันเยอะนะผม โอเคแล้วก็มา item นะผมชิ้น อย่างสุดท้ายที่เข้ามาก็คือเป็น อัปเดตของในตู้เดโกะนะครับผมเป็นตู้โยกนะครับเป็น สามส่วน demon นะครับผม ก็ใส่สามส่วนได้ all attack หนึ่งร้อย cri damage ยี่สิบนะผมเป็นของระดับ mythic นะผมก็เชี่ยเจมเพิ่งเห็น status โคตรเฟี้ยวฮิตสองร้อยห้าสิบ E แรงสองร้อยห้าสิบกัน E สองร้อยห้าสิบเลือดสี่พัน เอช พี สองพันนะผม cri สิบ cri damage ยี่สิบนะผมตบทุกส่วนตอนนี้ตบทุกรุ่นเลสฟงเลสฟ็อกแบ็กดงแบ็กวินโอ้โหนะครับก็ เป็นของสามส่วนสายแรงเลยนะผมพวกสายวอลน่าจะหากันให้ควักครับผมอ่ะ แล้วก็มีกิจกรรมคูณสองทีบวกถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับก็ patch ใหม่นะผมปีนี้นะผม สถานการณ์เกมตอนนี้เป็นไงนะผมจากที่สังเกตดูก็ คร่าวๆตอนนี้ เซต เอ็ม รับ เอ็ม ยี่สิบสี่นะผมขาย เอ็ม ยี่สิบเจ็ดนะผมข้างนอกขาย เอ็ม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกออกนะครับ เอ็ม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ็ม หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็แพงนะ แล้วก็บัตรดันนะผมบัตรดันก็ราคาตอนนี้นะผมบัตรดันก็ไม่ราคาก็ไม่ได้แพงมากผมราคาบัตรดันก็ สี่หมื่น สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสามนะผมฟาร์มคุ้มๆเลยสายฟาร์มช่วงนี้ก็กลับมากันเยอะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมานะผมงอมกันมาหลายเดือนหลาย patch หลายวันเนาะผมต้องขอบคุณโลไทยนะผมทำให้ M ขึ้นนะผมขอบคุณเซียเซียนะผมเปิดกันไปหมื่น M สองหมื่น M นะผมจากเปิดจาก M ยี่สิบสามอ่ะจน M ยี่จน M ยี่สิบห้า M ยี่สิบหกอ่ะตอนเนี้ย นะผมอ่ะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเป็น patch อัปเดตประจำ วันที่สิบห้ามกราคมวันนี้เจมอัดคลิปวันที่สิบแปดมกรานะครับก็ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะผมสวัสดีครับ